สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเกรียนทีวี Channel ครับ แล้วก็วันนี้เรามาเล่นที่เอ่อเรามาเอ๊ะติดจากฮอนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ครับกับเกม Rose ดอกกุหลาบนั่นเองนะ แล้วก็มันเป็นเกมแนว Horror นะ แนวผี มา มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเค รอรอโหลดแป๊บนึง สร้างโดย Killer Mickey สามหกศูนย์ นะครับ อัสลัม ปี หนึ่งเก้าสี่สอง กด B เพื่อเปิดหน้าต่างช็อป
I need to find a way out of here.
อ๋อ เฮ้ย ใครวะ อ๋อ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วครับ แล้วก็ อ่า แล้วตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
อยู่กับ attack on titan ที วี ดอท คอม นะฮะ
ครับ คนนี้ก็เป็นน้องชายของผมเองนะฮะ แล้วก็มาเล่นเกม
ครับ
Roblox ครับ อ่า เฮ้ย ร้อน วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันครับ อ่า เกมนี้เป็นยังไง มันดูจากฮะ อื้อหือ อะไรเนี่ย ก็ดูเหมือนเราจะอยู่ในห้อง ห้องขังหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นห้องขังนะ
นั่งขี้แป๊บ
นั่งขี้ครับ ครับผม ครับผม นะ <laughs> มา ไปต่อกันเลยฮะ อ่า แล้วก็ขังครับผม อ่า แล้ว
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูกด F นะฮะ
รู้สึกการแคสเกมจะเป็นการแคสที่ตลกไปแล้วนะ นี้เปิดได้ไหม โอเค มีของอะไรหรือเปล่า
อันเนี้ยดูของกันนะฮะ
ไม่มีอะไรครับ
โอ้โห
ห้องนี้ก็เละเทะเหมือนกับห้องอื่นๆนะฮะ โอเค ไปดูด้านหลัง เชี่ย โอ้โห มืดมาก เดี๋ยวนะ
มีอะไรบ้าง
เราคง นะ ไม่มีอะไร เราซ้าย
ต่อฮะต่อ
ซ้ายขวาไปแล้ว ห้องนี้เปิดยังครับ
เออ
มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ ขังอีกแล้วครับผม
เอาอะไรวะ
โอเค
ต่อเลยฮะต่อเลย
ข้างหน้าจะเป็นอะไรครับ ดูเหมือน เอ่อ คุณ คุณเปิดประตูไว้บ้างเปล่าเนี่ย
ไหนฮะ
มันเปิดอยู่แล้วใช่ไหม
เปิดอยู่แล้วฮะ
โอเคครับผม
กดกดไม่ได้
อ๋อ ถ้าต้องการซื้อ อ่า ไฟฉายให้ซื้อจากสโตร์นะฮะ อ๋อ เขาบอกว่าซื้อไฟฉาย ดูทางขวามือก่อนครับ
ไปด้วยไปด้วยฮะอย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
โอ้โห
ไปได้ปะ
<laughs> ล็อกครับผม
ไม่ได้
ดูเหมือนจะล็อก
เปิดไม่ได้นะ
ล็อกนะฮะ อ่ะดูทางขวามือกัน เจ็ด เค
เปิดไม่ได้อีก
สงสัย
แสดงว่า
มีทางเดียวแล้วแหละ <laughs> เฮียหลอนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรวะ
เฮ้ยไปพร้อมกันดิ
เอา ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เสียงแมลงวัน เอาเฮ้ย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 
อะไรวะเนี่ยโอ้เป็นพี่ต้องไปก่อนนะฮะจังหวะนี้นะ นี่อะไรวะ อ่าเป็น
แล้ว
เก้าอี้นะฮะ ดูเหมือนเหมือนเป็นโรงพยาบาลโรคจิตเป็นคุกเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ เออ
อืม
โอ้มีทางไปด้วยเดี๋ยวตรงนี้เป็นเตียงนะฮะเตียงเปล่าๆไม่มีอะไร
เอ้ย เดินไม่ได้ทำไมวะ ติดอะไรวะ อ๋อ ติดรถ รถเข็นนะ เข้าไปก่อนเลย
เฮ้ย
จังหวะนี้
โอ้ย
อะไร อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อตกใจไฟนี่เปิดได้ไหมฮะ โอเค
ประตูเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล็อก ล็อกอ๋อ
มีอะไรไม่รู้
ไหนวะ
อ๋อด้านนอก
เฮ้ย
เหมือนเป็น อ๋อเราอยู่ตอนกลางวันนะฮะแต่ว่าแสงข้างนอกส่องเข้ามานะ โอเคไป
บ่ได้นะ
ห้องนี้เปิดยังครับ
เปิดไม่ได้นะฮะ
โอ้ย โอ้โหล็อกนะ
ล็อก ล็อก
โอ้โหอะไรเนี่ยทำแบบสว่างจ้าเลย
ต่อเลย
อ่า
อะไรวะ กด F ล็อก F อ๋อ
ข้อมูล ไม่อ่าเป็นข้อมูลนักโทษเหรอครับข้อมูล เขาบอกว่า หมายเลขสามสิบสอง อะไรวะเนี่ย อ๋อไฟล์ที่สามสิบสอง
นะฮะ
หมายเลขสิบหกชื่อ นาย แบรดลีย์อิโลซิกอ่าเป็นผู้ชายครับเซ็กซ์ผู้ชาย หมายเลข สี่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์สองนะครับวันเกิดวันที่สาม หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับ ตอนนี้เราก็ดูประวัติเขาก่อนนะอ่าอืม
นะฮะ ก็ ผมแปลไม่ได้นะฮะ อ่านออกแปลไม่ได้นะฮะ
But right eye next zero อ๋อ
เฮ้ย ใครวะ
เขาเป็นบ้านะ
สวัสดี
เราจะน่าจะอยู่โรงพยาบาลบ้าไม่ก็คุกนะ โอเค อ่า
เอาไงครับ
ไปต่อกันเลยครับผม
ไป
เอ้ยเจ้าเฮ้ย
ไปต่อเลยนะฮะ
เฮ้ย
อะไรอะ อะไร อะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เปิดประตู
เฮ้ย
ไหน
เสียงอะไรเมื่อกี้ฮัลโหล เชี่ยมันอื้อหือหลอนอะ
เปิดเสียงแป๊บ
ฮี
ผมไม่ได้ยินนะฮะ เมื่อกี้ ไม่ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยจะโอ้ย
โอเค
ตกใจ ไปครับเอ่อห้องนี้
แสงหายนะ
ห้องนี้ไม่มีอะไรนะฮะ
เออ ไม่มีแสง ไม่มีแสง เอา เอา
อ๋อดูเหมือน
ไม่มีไฟนะ เฮ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย นึกว่าผี นะฮะ ทางไหนดี
เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีครับเราไปขวาครับขวาร้ายครับ
โอเคครับ ขวาร้าย
เอ่อเสียงลมครับ
อือหือ เสียงนาฬิกา
Attack on Titan ครับเสียงลมครับผม
ครับ อ๋อ เสียงพัดลมนะฮะ ทางไปไม่ได้อะครับ
อ๋อ ไปไม่ได้ครับผม
แสดงว่าต้องไปซ้ายสินะฮะ
ไปทางนี้ ดูเหมือน เขาก็จะมาเล่นกับเราเหมือนกันนะฮะเดินไปด้วยกันนะครับจังหวะนี้ เออ
อื้อหือ เสียงนาฬิกา เฮ้ย เราด้วย
โอ้ยปิดนะฮะทางนี้
อย่าทิ้งผมไว้
อ่าทางนี้เปิดได้ครับ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรนะครับผม
นะฮะ ตรงนี้เปิดไม่ได้
เฮ้ยเจ้า
นะฮะ
เชี่ย
Who's up there?
เฮ้ย เฮ้ย เห็นเหมือนกันปะ
Coming up.
ทุกทุกทุกคนเห็นเหมือนกันไหมเมื่อกี้ เฮ้ย เชี่ย โอ้ what the fucker
สวัสดีฮะ มีใครอยู่ไหม อย่าออกมานะฮะ ผมไม่เล่นด้วยนะฮะ ขึ้นไปเลย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เอ้ย เจ็บขี้ว่ะ
เออ
เจ็บขี้ว่ะ ขี้แบบ
แหมอย่างกับมาทัวร์พิพิธภัณฑ์นะฮะจังหวะนี้ มากกว่าหนึ่งคน
เอา
อ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ย
ไปต่อนะฮะจังหวะนี้ประตูเปิดได้ไหม ได้ มีของไหมจ๊ะ ล็อก ไปต่อฮะ ไม่มีอะไรนะอย่าออกมานะ
อ๋อ ล็อกนะฮะ
ไม่เล่นด้วยนะ
เรา เราเกาะกลุ่มกันไว้นะครับ
ผมไม่เล่นด้วยนะ สมุด
สีก้าล่าท้าผีครับจังหวะนี้นะ
เฮ้ย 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 เจออะไรไม่รู้ อ๋อ เจอกระดาษนะฮะ หมายเลขไฟ หมายเลขสองสี่เจ็ดนะฮะ
เรา เราอ่านนะ ไฟล์ที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะหมายเลขสามสิบเอ็ด อ่าชื่อ Direct K Benti นะครับ I I เอ่อเป็นเพศชายครับผม Claim and Sense อะไรวะเนี่ย เซลวอลอ่านไม่ออก On left leg ขาซ้าย อะไรสักอย่าง อะไรขาซ้ายนะ โอเคต่อกันเลย
ไปต่อฮะ ประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้อ่ะ ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ กับกับหลัง เฮ้ย ใครนำวะ เออ เฮ้ย เฮ้ย ใครเดินผ่าน
เฮ้ย
ใครเดินผ่านวะ
เชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อนว่ะร้อน ร้อน เอ้ย เอ้ย รอด้วย รอด้วย จะไปไหน
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ
เฮ้ยมันน่ากลัวเฮ้ยอย่าบิ้ว
เอ้ยมึงอยู่ไหน
เสียงอย่าบิ้ว
ออกมา กูไม่เล่นซ่อนแอบนะเว้ย
อย่าบิ้วครับไม่เอาฮะ ในวันนี้จะเอาตัวโห
เฮ้ยเฮ้ย ลงมั่ง อุ้ย โอ้ เสียงตกนะฮะ ทางไหนนะ เฮ้ย ศพ เฮ้ย มาดูอะไรเสียง โอ้ ที่มาจากดอกไม้นะฮะ โรส
อ๋อ โอ้โหเหม็นเน่าเลยนะจังหวะนี้
ศพนะฮะ อันเนี้ย เปิดไม่ได้ มีแสงด้วย เนี่ย เฮ้ย
ทางไหนดีทางไหนดีทาง
ทางเนี้ย
นี้มีไฟไปทางนี้ครับ
โอ้โห
เออ
ประตูเปิดอยู่ด้วย ห้องใต้ดิน มา ผม
ไม่มีไฟครับผมไม่มีไฟครับ
ชุดกล้า เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเปิดแล้ว
โอ้ เฮ้ย เปิดไฟ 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 เปิดไม่ได้
เช่ย เฮ้ยเสียงอะไร เสียงเพลง
ไหนวะ ไม่ได้ยิน
ใกล้ๆตรงนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
มีใครอยู่ไหม สวัสดี มีใครอยู่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ออกดีกว่า ปิดประตูด้วย เดี๋ยวเสียมารยาท
เฮ้ย เฮ้ยวัด
เฮ้ย เฮ้ย รูปอะไรวะ เฮ้ย
โอ้
ดูรูปดิ รูปยิ้มด้วย ไม่เอานะ อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ ไม่เล่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวนะ
อะไรวะ ใครวะ ใครวะ สวัสดีมีใครอยู่ไหม
แม่งหลอนเลยฮะ
โอ
ซ้าย
้
ขวา อืมอย่างมืด โอ้ดูค่อนข้างแหลกนะฮะเซิร์ฟ
เดินมั่ว
ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักคนเยอะมาก
ผมนี่เดินมั่วเลยนะฮะ เดินมั่วเลย เอ้ยเอ้ย โดนดินถล่มนะฮะ ไปต่อนะฮะ ต่อต่อ ผมเดินมั่วนะฮะ พาคนอื่นหลงนะ เฮ้ย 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 ประตูเปิด
อ้า ว
โอ้โห
Motherfucker บวกไอ้เหี้ยบวกไอ้ เหี้ย ทุบ ไม่เห็นจะกลัวเลยสักนิดเดียว <laughs> นี่เป็นไรครับ เป็นคุกเหรอ คุก
นั่งทำอะไรครับ นั่งทำอะไรครับ สวัสดีครับ มันเหมือนกลับมาสวนสัตว์เลย
ดูเหมือนจะเป็นการขังตายนะ
ไป
ขังลืม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แล้วยังไงต่อครับเกมนี้ เคลียร์แล้วเหรอ
อ๋อ สงสัยว่าหลงทางนะ ผมพาคนอื่นมา หรือว่าถูกแล้ววะ ไปไหนต่อวะ
เอ่อ ซ้าย ขวา ซ้ายไปไม่ได้ ขึ้นด้านบนก็ไม่ได้นะฮะ
เอ้ย ทางนี้มี มี มีทางไปวะ
ซ้าย
เอ้ย มาทางนี้ครับ เนี่ย มีรูอยู่
ตอนนี้
คุณอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราไปคนเดียวนะครับผม จังหวะนี้
เฮ้ย หลงทางรอผมด้วย คุณ คุณอยู่นี่ไหม นี่ใช่ไหม
ครับผม
นี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมนำทางเอง ผมรู้ ผมไปมาแล้ว เมื่อกี้เนี่ย
เอ้ย
มั่ว
เดี๋ยว
เจอเฉยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
มา มาเลย เฮ้ยมืด
เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ยแคบมาก
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามืด
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทางนี้เหรอ
ทำไมเมื่อกี้เจอวะแล้วทำไมตอนนี้ไม่เจอวะ
ทางไหน
อ๋อมัน อ๋อ เฮ้ย
เออ แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาติดเอา เนี่ยเนี่ยนะเจอแล้วเจอแล้ว
ปึ๊บ
ไม่ใช่ทางนั้นนะ ทางนี้ฮะ ทางนี้ฮะ
ทางไหนครับ
เนี่ยอ่านอ่านให้ผมดูหน่อยฮะผมอ่านไม่ออกนะฮะ
เอ่อคุณได้ผ่าน อ่า เกมเบต้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะชอบก็ อ่าช่วยกดช่วยไลค์แล้วก็โชว์ support เรา แล้วก็เวอร์ชันเต็มนะครับ จะมาเร็วๆนี้นะครับเขาบอกอย่างนี้นะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ
เอ้ย
ก็ คงจะจะขึ้นไม่ได้ ลงก่อนครับ อ๋อเขาคงยังไม่ได้ทำอ่ะนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ถือว่า Mission Complete เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็
ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
ให้ผมด้วยครับ
ครับผม ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย